ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมาขอโอกาสต่อพระอาจารย์นิวัฒน์และกับเพื่อนภิกษุ ก็ ขอเจริญพรพวกเราทุกคนวันนี้ก็ วันพระเนาะ ตามกิจก็คือมีการแสดงธรรม อันนี้ก็ จะเอาเรื่องราว ประสบการณ์ที่ได้เห็น ในการออกไปปิดทองเนาะก็ ไปสองที่ ที่ไปก็มีทั้งวัดป่าและวัดบ้าน วัดป่าก็คือทางสายธรรมยุทธ์ ซึ่งเป็นศิษย์ทางสายสืบทอดต่อจากหลวงปู่มั่นมา ก็เห็นปฏิปทา หรือแนวทางการปฏิบัติ การเป็นอยู่ของพระภิกษุ ที่อยู่ ที่วัดนั้นนะแล้วก็ มาอีกที่หนึ่งก็เป็นวัดบ้านซึ่ง เห็นถึงความแตกต่างกันอย่าง คนละขั้วเลย คนละขั้วแบบที่ว่า วัดบ้านก็อยู่กันแบบสบายๆต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็ มีที่เป็นของตนเองก็อยู่กันไป มองไปก็ยอมรับว่าโอ้โห มันก็รกหมดเลยเหมือนกันเนาะท่านก็อยู่ได้เนาะ ท่านก็อยู่ได้ แม้แต่กุฏิเรือนอะไรต่างๆท่านก็ไม่ได้ทำความสะอาดเลย เราไปแล้วก็เราไปอยู่อาศัยก็ต้องทำความสะอาดเองดูแลเอง ห้องน้ำห้องท่าอะไรก็ ผุพังหมด ก็อย่างว่านะท่านอยู่กันสองรูปแล้วก็ด้วยความ อายุเยอะชราภาพกันก็คงจะเป็นเหตุปัจจัยที่ท่านไม่ไหวในการดูแล แต่มันก็น่าสลดใจอย่างที่ว่าวัดวาอารามมีพระอยู่แต่ เหมือนอยู่ไปวันๆซึ่ง ของในพุทธศาสนาเหมือนว่าไม่ต้องเอาใจใส่แค่ตัวท่านบิณฑบาตมีอาหารฉันก็เพียงพอแล้ว แต่อีกที่หนึ่งที่เป็นวัดป่านี่ แม้แต่ใบไม้ใบเดียวยังไม่มีให้เห็นเลยท่านบอกว่า อาจารย์ที่ท่านเป็นเจ้าวาดนั้นท่านบอก สายวัดป่าใบไม้ตกใบไม้เดียวยังได้ยิน วันหนึ่งท่านก็มีกิจ ทำกันทั้งวันเห็นพระนี่โอ้โหไม่เคยว่างเลย เดี๋ยวเก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้ทำตรงนั้นทำตรงนี้กันทั้งวัน และที่อยู่อาศัยก็ สะอาด แล้วก็โอ้ค่อนข้างจะสะดวกสบายอย่างมาก ถึงจะคงความเป็นพระป่าก็จริงแต่ ก็อำนวยความสะดวกพร้อมแทบพร้อมทุกอย่าง รองรับบุคคลที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติได้อย่างดี แล้วสิ่งหนึ่งที่ได้ยินได้ฟังท่านพูดคุยนะ ท่านก็จะพูดในเรื่องปฏิปทาของครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่มั่นมาหลวงตามหาบัวมา หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ของท่านหลายๆรูปหลายๆองค์ท่านก็จะมีการพูดคุยทุกวันกัน มีการพูดคุยก่อนฉันภัตตาหาร ก็จะไม่ได้มีการเกริ่นธรรมะอะไรเป็นหลักแต่เล่าปฏิปทาและก็ ข้อวัด ความเป็นอยู่ของพระป่า เราก็ได้ยินได้ฟังอาศัยว่า เราก็เคยผ่านมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เคร่งครัดเท่าท่าน ทีนี้มันก็มีอยู่ หลายๆบทหลายๆตอนที่ท่านมักดุ พระในวัด แม้แต่ญาติโยมเองเนี่ย ท่านก็ดุ เพราะว่าท่านถือว่าข้อวัดหรือการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการฝึกจิต ท่านบอกว่าถ้า สมมติจอดรองเท้าเนี่ยท่านบอก สถานที่จอดรองเท้ายังต้องแยกต้องแบ่งอันไหนของโยมอันไหนของพระ การจอดรองเท้านี่จอดความเป็นระเบียบหรือดีดแบบปึ้งออกจากเท้าไปเลยเนี่ย ของพระป่าจะไม่มี การจอดท่านเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างวางเป็นแถวเป็นแนว อย่างจัดอาสนะจัดเครื่องของเครื่องใช้นี่ วางเป๊ะเป๊ะเป๊ะตรงตำแหน่งทุกอย่างไม่มีวางอิเล็กขิกขะ มีเกณฑ์การเรียงลำดับ ใช้ก่อนใช้หลัง บางทีเรื่องการประเคนของอะไรท่านก็ค่อนข้างจะให้ความเอาใจใส่อย่างมาก ตอนมีอยู่ตอนนึงมานั่งถัดจากเจ้าวาดมาเนาะ ทีนี้ก็จะมีพระ มารับประเคน ของหนักก่อนก็คือเครื่องเรื่องเกี่ยวกับข้าว ทีนี้พอรับเสร็จท่านวางมัน ไอ้ล้อเลื่อนโต๊ะเลื่อนเราจะเห็นอยู่ว่าอย่างสายพระป่าก็จะมี ล้อเลื่อนในการวางอาหารแล้วก็เลื่อนใส่บาตรของแต่ละองค์ ทีนี้ พอพระท่านวางเสร็จปุ๊บท่านไม่ได้จัดช้อนวาง เอาแล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ดุเลยท่านบอก ไม่มีสติ พอไม่มีสตินี่มันจะมีปัญญามาจากไหน บอกถ้าไม่มีปัญญานี่จะพูดถึงมรรคผลนิพพานเลยท่านบอก ของแค่นี้ยังทำไม่ได้ ยังไม่มีปัญญาในการดูเลยสังเกตเลยว่าอันไหนควรไม่ควร สิ่งไหนที่เหมาะไม่เหมาะนี่ สิ่งไหนที่จะต้องทำหรือไม่ต้องทำนี่ทำไมยังคิดไม่ได้ ท่านก็จะดุ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม ทำอะไรที่ผิดแผกแตกต่างหรือ ไม่มีสติ ท่านจะใส่ทันทีเลย แต่ยิ่งกับพระนี่ท่านดุมาก ท่านบอกถ้าพระที่ทำไม่ได้นี่จะไปสอนญาติโยมได้ยังไง แต่พระยังไม่สามารถที่จะ เป็นตัวอย่างให้กับญาติโยมได้นี่ จะเอาอะไรไปสอนเขา ท่านก็เลยเข้มงวดกับพระมาก ก็เลยบอกถ้ารูปแบบในการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมีแล้วเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พระศาสนาคงไม่เสื่อมไปง่ายๆ ก็ยังมีคนคอยดูแลพระศาสนาได้ต่อไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ที่ท่านมุ่งเน้นเนี่ยคือเรื่องของสติอย่างมาก เพราะท่านบอกว่ามันพอเราประคับประคอง เรื่องของสติ มันจะมีการสังเกตสังกาคอยดูแล คอยคิดพิจารณาว่าสิ่งนั้นเป็นยังไง สิ่งนี้เป็นยังไง อันไหนต้องทำก่อนต้องทำหลัง อันไหนควรทำไม่ควรทำ แต่ทีนี้ท่านบอกมันถึงจะเป็นธรรม แต่มันจะมีอยู่คำหนึ่งบางทีที่ พวกที่ไปด้วยกันจะไม่เข้าใจ พอไม่มีสติหรือเป็นอะไรที่เหมือนว่าเอาสมมติเรื่องเจาะรองเท้า ท่านบอกถ้าเจาะรองเท้าผิดนี่บอกมันไม่เป็นธรรม หลายคนพอฟังคำนี้ก็เหมือนว่า เอ๊ะ ทำไมวะ มันไม่เป็นธรรมยังไง มันไม่ยุติธรรมยังไง บอก ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านหมายถึงว่าเป็นธรรมอันธรรม เรียกว่าเป็นธรรมอันฝึกจิต ให้มีการใช้ ดุลพินิจการพิจารณา การสังเกต การเรียนรู้ พวกนี้เป็นพื้นฐานในการที่เราจะเห็น ธรรมชาติความเป็นจริง ถ้าบอกว่าการปฏิบัติถ้าคนไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะเข้าใจความเป็นจริงของธรรมะได้ยากมาก เพราะงั้นเนี่ยทางสายหลวงปู่มั่นท่านจึงเน้นนักเน้นหนาในเรื่องเหล่านี้ เพื่อ ฝึกตนให้เข้าถึงธรรม แต่อย่างของพวกเราเนี่ยก็มาก็อย่างมาพิจารณาเนาะ เราก็จะมาเห็นว่าอย่างพวกเราเนี่ย จะถูกปลูกฝังให้มีใจรักของพระนิพพาน เห็นทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่า ไม่ให้เกิดความยินดีพอใจในการเกิด รักพระนิพพานนี้เป็นอารมณ์ว่าเกิดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น พอเราเข้าถึงความเป็น เรียกว่าความคิดแบบนี้ สิ่งที่จะต้องย้อนกลับมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าใจบอกจะไปพระนิพพานพระนิพพานเอาท่าเดียวเลย แต่ไม่ได้สนใจการกระทำหรือคำพูดหรือ ความคิดตนเองแล้วเนี่ย ความสำรวมความมีสติมันก็ไม่เกิดเหมือนกัน ใจรักพระนิพพานจริง ปากก็เอ่ยพระนิพพานพระนิพพานว่าจะไปพระนิพพาน แต่ไม่เคยได้แก้ไข สิ่งที่เป็นอุปสรรคขวากหนามในการดำเนินชีวิตเลย ไม่ได้เคยสนใจใส่ใจในสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำเลย ใช้ชีวิตตามความเคยชิน บอก ไอ้สิ่งที่ชินมาทุกภพทุกชาติเนี่ยมันทำให้ถึงพระนิพพานหรือเปล่า ไอ้สิ่งที่เคยทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันทำให้เราเนี่ย มั่นใจในพระนิพพานแค่ไหน เราก็บอกตัวเองได้แล้วว่าโอ้ ไอ้สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย เรายังบอกไม่ได้หรอกว่าเราจะเข้าพระนิพพานได้จริงไม่จริง แต่เมื่อ เรามีใจรักพระนิพพานแล้ว แล้วเราย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะ ไอ้การกระทำของเราแบบเนี้ย มันขัดต่อหลักธรรมยังไงบ้าง มันส่งเสริมให้เราเนี่ย เข้าใจพระนิพพานหรือ เห็นทุกข์ของการเกิดเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อย่างรถกวาดใบไม้หรือทำความสะอาดนี่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เห็นสิ่งที่สกปรกแล้วมันเป็นทุกข์ยังไงบ้างเนี่ย กับสิ่งที่มันสะอาดมันต่างกันยังไง จิตใจที่เหมือนกวาดทำความสะอาดเหมือนกันแหละ พอจิตใจเราเห็นความที่มันสกปรกในใจเราแล้ว เราก็มีความเพียรความพยายามที่จะทำ แม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน แต่มันก็เห็นถึง ผลสุดเรียกว่า สิ้นสุดของการเดินทาง มันจะเห็นหนทางว่าความการสิ้นสุดมันอยู่ที่ตรงไหน มันจึงเลยบอกว่าทำจะให้เหนื่อยให้ตายยังไงมันก็ทำ เพราะเมื่อใจเรารับพระนิพพานจริงแล้วเนี่ย อันไหนที่มันทำให้ใจเราสกปรกแล้ว มันย่อมต้องขจัด ต้องทำความสะอาดต้องเคลียร์ให้ดี ทีนี้มันก็จะย้อนลงไป ถึงจุดเบื้องต้นโอ้เราต้องมีสติยังไงบ้างกับการดูแลรักษาใจตน ตาที่เห็นรูปต้อง มีสติยังไง หูที่นั่งยินเสียงแล้วเนี่ยต้องมีสติยังไงกับมันบ้าง ลิ้นที่ได้รสที่เข้ามาไม่ว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มรสที่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ควรมีใจวางเป็นกลางกับมันยังไงบ้าง สัมผัสไม่ว่าจะร้อนก็ดีหนาวก็ดีจะดูให้มันเป็นกลางยังไง แม้แต่ใจที่ยังมีกิเลสตุ้มๆต่อมๆเล่นงานอยู่ ก็ยังมองว่าไอ้ใจเนี่ยที่เวลามันมีกิเลสเนี่ยมันทุกข์ยังไงกับมันบ้าง มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เวลาที่กิเลสเล่นงาน เวลาที่มันเกิดขึ้นในใจเราไม่ว่าเราราคะโทสะโมหะหรือความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้น เราทุกข์ยังไงกับมันบ้าง แล้วก็มาดูว่าโอ้เราเผลอเลอเราขาดสติยังไงไอ้สิ่งเหล่านี้มันถึงได้เกิดโอ้ตาเห็นรูปโอ้หลงเพลิดเพลินว่ามันไปอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ มันก็เลยให้เรารู้ว่าโอ้เราต้องมีสติในการดูแลรักษาใจยังไง สิ่งเหล่านี้กลายว่า เมื่อเปรียบเทียบ แล้วดูเส้นทางการดำเนินแล้วเนี่ย เราเห็นว่ามันกลายเป็นรูปแบบของอนุโลมปฏิโลม อย่างสายพระป่านี่ท่านก็คือ เดินหน้าจากสติไปหาปัญญาไปหาความไม่เกิดความพ้นทุกข์ แต่แล้วเราเนี่ยคือไปตั้งเป้าที่ความพ้นทุกข์เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นและย้อนกลับมาสู่การดำเนินชีวิตใหม่ มันก็กลายว่ารูปแบบของการดำเนินเนี่ย มันตรงข้ามกันแต่เป้าหมายแบบเดียวกัน ท่านจะพยายามฝึกในรูปแบบของการมีสติให้ประคองอยู่ ตลอดเวลา ประคับประคองสติเรียนรู้ทำความเข้าใจ เพื่อให้ใจเนี่ยเห็นทุกข์แล้วก็ปักความตั้งมั่นเรื่องของพระนิพพาน เรื่องของการไม่เกิด แต่เราพอเราตั้งมั่นของความไม่เกิดเราย้อนกลับมาถึงการดำเนินชีวิตใหม่ มันเลยเหมือนว่ามองว่าโอ้มันกลายเป็นรูปแบบของอนุโลมปฏิโลมเนาะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังกลับมา เพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นการดำเนินที่วนรูปแบบ มันจะไม่ใช่แบบ อย่างใดอย่างหนึ่งถูกหรืออย่างใดอย่างหนึ่งผิด แต่มันเป็นการดำเนินในรูปแบบเดียวกัน เพราะงั้นเนี่ยผลที่ได้ก็จะไม่ต่างกัน ถึงจะทำต่างกันก็จริง การดำเนินชีวิตหรือการ วิถีของการปฏิบัติจะดู ไม่คล้ายคลึงกัน แต่ก็เป็นรูปแบบเดียวกัน เพราะงั้นเนี่ยความพ้นทุกข์ย่อมเกิดขึ้นได้ เพราะงั้นในสายของแต่ละสายนั้น มันก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ต้องการผลคือความพ้นทุกข์เหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยบอกว่าในการเห็น ในการศึกษาในการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆเราก็เลือกเอา เราอยากจะควบคุมตนเอง เพื่อไม่ให้ประมาทไม่ให้เผลอเลอได้ก็ชอบแบบนั้นก็ ดำเนินในการมีข้อวัดข้อปฏิบัติ บางทีเราอย่างนำมาพิจารณาดูเนาะอย่างกฎระเบียบข้อบังคับ ข้อวัดอะไรต่างๆอาตมามองว่ามันเป็นรูปแบบของคนที่ ใช้สำหรับเหมาะสำหรับกับคนที่ไม่มีปัญญาเลย คิดเองไม่เป็น เรียกว่าไม่รู้ตัวเองด้วยว่าตัวเองควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร เขาก็เลยต้องมีข้อวัดข้อปฏิบัติข้อบังคับ ว่าถึงเวลานั้นต้องทำอย่างนั้นนะถึงเวลานี้ต้องทำอย่างนี้นะ ควรล้างจานยังไงเก็บยังไงทำความสะอาดยังไง กำหนดเวลาอะไรให้พร้อมเลยเพราะคนเหล่านั้นไม่มีปัญญา ไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองว่าเวลานี้ควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร เวลาควรที่จะทำงานก็พักผ่อนซะเวลาที่จะพักผ่อนก็ไปทำอะไรซะมันก็เลย เวลามันก็เลยมั่วซั่วไปหมดเพราะงั้นเนี่ยกฎระเบียบจึงกลายเป็นเหมาะกับคนที่ไม่มีปัญญาในการคิด แต่สำหรับคนที่มีปัญญาแล้ว รู้จัก รับผิดชอบ ช่วยเหลือรู้จักหน้าที่ตนเองแล้วเนี่ย ถึงไม่มีกฎระเบียบข้อบังคับอะไรเขาก็ทำได้ ไม่ต้องให้ใครมาบอก เพราะมีปัญญาในรู้แล้วว่าควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร เพราะงั้นน่ะศีลหรือธรรมวินัยของพระองค์เนี่ย จริงๆข้อหลักข้อสำคัญจริงๆคือเรื่องของควรและไม่ควร เพราะงั้นเนี่ยในกฎระเบียบเราดูเหมือนมีเยอะแยะมากมาย เพราะอะไร ผู้ที่มาบวชใหม่ ที่เข้ามาศึกษาธรรมใน พระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ย เห็นไหมตอนบรรลุธรรมพระองค์ก็ไม่ได้มีเรื่องของ พระวินัยเรื่องของกฎระเบียบอะไรเลย บุคคลที่พระองค์ไปแสดงธรรมไปโปรดก็บรรลุธรรมกันมากมายก่ายกอง แต่พอมีบุคคลที่เป็นบุคคล อื่น บุคคลที่นอกศาสนาอื่นมา เป็นบุคคลที่ขาดซึ่งปัญญาในการพิจารณาแล้ว ก็ละเมิดสิ่งที่ควรทำ และไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ ก็กลายว่าโอ้ อยู่แบบนี้สังคมวุ่นวายแน่ เพราะคนที่มีปัญญาเขาก็บรรลุธรรมกันไปหมดแล้วเนาะ ไอ้พวกที่ไม่บรรลุธรรม ก็ยังไม่มีปัญญา จะอยู่เองคิดเองทำเอง ว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันก็คงคิดไม่เป็น เขาก็เลยต้องสร้างกฎสร้างระเบียบขึ้น ก็เลยมีพระธรรมวินัยเกิดขึ้น แต่ว่าพอมีพระธรรมวินัยเกิดขึ้นมีคนแหกกฎมีไหมก็ยังมี ไม่ใช่ไม่มี เพราะงั้นเนี่ยบอกที่สถานที่แห่งตรงเนี้ย ทำไมบอกโอ้หลายคนก็บอกอาจารย์ทำไมไม่ตั้งกฎนั้นไม่ตั้งกฎนี้ทำไมไม่เขียนแบบนั้นไม่เขียนแบบนี้บอกโอ้ อย่าเพิ่งเขียนเลย ไอ้คนแค่นี้นี่ยังมีปัญญาไม่ได้เลย ยังคิดเองไม่เป็นเลย ลองบอกว่าเราเหมือนว่าลองให้โอกาสดู ให้โอกาสว่า อยู่กันแค่นี้จะคิดเองเป็นไหมจะทำเองด้วยตนเองเป็นไหม สิ่งไหนที่ควรทำไม่ควรทำรู้ไหม อาตมากลับมาเนี่ยมาเห็นขี้นกเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าแสดงว่ายังคิดอะไรกันไม่เป็นเลย ยังทำอะไรกันไม่ถูกเลย แล้วเหมือนว่าเราก็ยังมองข้ามถึงเห็นหรือ ทำเป็นไม่เห็นหรือว่าตาบอดก็ไม่รู้ ก็เลยว่าทำไม พวกเราต้องมีกฎมีระเบียบล่ะ สิ่งเหล่านี้เรามองว่า มันไม่สำคัญเหรอ สิ่งที่เราสร้างถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่สมควรที่จะต้องดูแลเหรอ มันเป็นสิ่งที่อย่างต้นไม้เนี่ยเราปลูกบอกเราปลูกเป็นธรรมทานนี่ให้นกให้สัตว์ให้คนได้กินได้อยู่ได้อาศัย มันไม่ควรรดมันต้นไม้เหรอดอกไม้เราใช้บูชาพระได้นี่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องรดหรือไง ก็เลยบอกเอ๊ะ คนอยู่เขาคิดมันไม่เป็นเหรอ หรือว่าต้องมีคนบอกคนกล่าวต้องมีคนด่าคนว่า ถึงจะคิดได้เงี้ย หรือว่าถ้าคนอีกคนทำงานอีกคนไม่ทำงานนี่ เอ้ามองไม่ได้เหรอว่า เราต้องควรช่วยหรือไม่ควรช่วย เพราะงั้นเนี่ยบอกอย่าให้ต้องสร้างกฎสร้างระเบียบเลย เราอยู่แบบคนที่มีปัญญาดีกว่า เพราะถ้ากฎระเบียบเกิดขึ้นนั้นแสดงว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีปัญญาเลย เป็นคนที่คิดไม่เป็น เอาแต่ว่าเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว ไม่มองถึงประโยชน์ส่วนรวม แต่นี้พอถ้ามีกฎระเบียบเกิดขึ้นนั้น ก็คือประจานแล้วว่า โอ้โห สถานที่นั้นนี่มันเอาไม่ได้แล้ว มันเอาดีไม่ได้ อยู่กันไม่ได้ ต้องมีกฎระเบียบเกิดขึ้น แต่คนอื่นก็อาจจะไม่ได้มองอย่างนี้เนาะ แต่มานะมองอย่างนี้ว่า ถ้าคนที่มีความรับผิดชอบดี มีใจที่เป็นธรรมดี อย่างที่อาจารย์ท่านก็บอกว่าพออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีสตินี่ท่านบอกไม่เป็นธรรม ท่านจะด่าพระท่านทันทีว่าไม่เป็นธรรม บอกเวลาหลวงปู่มั่นท่านดุนี่ ดุแค่คำเดียวว่ามันไม่คือ มันไม่ถูกต้อง ท่านจะพูดแค่นั้นเอง มันไม่ถูกธรรม ไม่ถูกวินัย ท่านจะดุอยู่แค่นั้น แต่เขาบอกว่าเวลาเสียงครูบาอาจารย์ดุนั้น โอ้โห มันสะเทือนถึงใจ เพราะบุคคลเหล่านั้นนี่มันไม่มีธรรมจริงๆ มันเอาดีไม่ได้จริงๆ นั่นถึงต้องดุต้องว่า แต่เมื่อ บุคคลได้ประพฤติปฏิบัติจนมันเป็นเข้าไปในจิตใจแล้ว จนเป็นอัตโนมัติ จนเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันจะทำเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีใครบอกกล่าว แต่ถ้าเรายังไม่เป็นธรรมชาติในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านบอกว่ามันไม่เป็นธรรมก็จะเกิดขึ้นกับเรา มันจะไม่เกิดธรรม ไม่เกิดวินัย ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่เกิดการดัดนิสัย ไม่เกิดมรรคผลนิพพาน อันนี้ก็คือความหมายของพระป่าท่านที่ท่านได้พูดได้กล่าวไว้ แต่ในเรื่องของวัดว่าที่ท่านเป็นแบบนั้นอะไรแบบนั้น ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจ สุขภาพร่างกายท่านไม่ดีเนาะ ท่านก็แก่แล้วอะไรแล้ว จะดูแลรักษามากวาดใบไม้ใบไม้นี่ก็คงจะยากแล้ว ถ้าไม่ได้ศรัทธาญาติโยม คอยดูแลรักษา คอยทำนุบำรุงรักษาแล้วเนี่ย มันก็ยาก แต่อย่างวัดป่านี่พอถึงเวลาปิดประตูปึ้งไม่ให้ชาวบ้านเข้าเลย มันเข้าได้แค่ตอนทำบุญเท่านั้น ท่านบอกประตูวัดนี่ไม่เคยเปิด เปิดเฉพาะไว้ให้โยมเข้าทำบุญเท่านั้น วันทั้งวันนี้ท่านบอกว่าอยู่กับงานอยู่กับการภาวนาทั้งนั้น แล้วก็เห็น เขาก็ทำกันจริงเนาะ แต่ มันก็ดูแล้วมันไม่อิสระ ไม่อิสระตรงไหนรู้ไหม เหมือนทุกคนพระทุกรูปทุกองค์ท่านเกรงเกรง ดูถ้าไม่เป็นธรรมชาติ ดูถ้าไม่เป็นอิสระ ดูเหมือน คนที่ถูกบังคับ ข่มขืนใจยังไงก็ไม่รู้ มันดูแล้วโอ้โห แม้จะยิ้มท่านอย่างไม่อยากจะยิ้มกันเลย ไอ้เราก็เดินยิ้มไปอย่างสบายใจของเรา เจออะไรเราก็ทำ เจอขยะเราก็เก็บ ทำตรงไหนเรามีหน้าที่ทำพระเราก็ทำเต็มที่ ไม่ว่าจะมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ร่างกายนี่ถามว่าตอนนั้นสนไหมไม่ได้สนเลย ก็เรามีหน้าที่ยังไงเราก็ทำหน้าที่นั้น ไอ้ส่วนร่างกายจะผุจะพังมันก็เรื่องของหน้าที่ของร่างกาย มันต้องพังอยู่แล้วล่ะยังไงมันก็ต้องพัง แล้วก็มาคิดอย่างนี้มากกว่า เราทำมันก็พังนอนเฉยๆมันก็พัง แต่ถ้ามันทำแล้วมันเกิดประโยชน์ให้บุคคลอื่น ได้เห็น ได้เคารพได้กราบไหว้ ได้ระลึกนึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเนี่ยมันกลับชื่นใจ ถ้ามันตายตอนนั้นนี่ก็บอกก็ดี ดีตรงที่อย่างน้อยก็ยังทำให้คนอื่นได้เห็นพระคุณคุณงามความดีของพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เห็นถึงการมอบกายถวายชีวิตที่จะ กระทำให้บุคคลอื่นได้กราบได้ไหว้ ได้ มีเรียกว่าแค่ได้กราบได้ยกมือไหว้นึกถึงพุทโธนี่เขาก็ไม่ตกนรกแล้วนะเมื่อเช้าถ้าใครได้ฟังหลวงพ่อที่มาเปิด หลวงพ่อก็จะพูดประจำคนที่ไม่เคยทำบุญพระเจ้าเลยแต่นึกพระเจ้าพุทโธครั้งเดียวนี่ ก็สามารถเป็นเทวดาได้ เพราะงั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราก็ฝึกกันเนาะฝึกกันเอา อย่าให้ต้องสร้างกฎระเบียบขึ้นมาเลย ขอให้เรารับผิดชอบตัวเองกันให้ดี เพราะอย่างที่บอก ถ้าที่ไหนมีกฎมีระเบียบแสดงว่าที่นั่นเนี่ยมันเอาไม่ได้มันเละจริงๆแล้ว แต่นี่แสดงว่าเรายังไม่มีกฎไม่มีระเบียบนี้เรายังมีเป็นผู้มีปัญญาอยู่ เรายังคิดเป็นว่าเวลานี้ยังทำความสะอาดอยู่ เวลานี้นะเราควรทำอะไรเอาบิณฑบาตก็บิณฑบาตฉันก็ฉัน ถึงเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนไม่เคยแบบ โอ้ให้ทำทั้งวันทั้งคืนไม่เคยพักผ่อนเลยไม่ใช่ เขาให้อิสระอย่างเต็มที่ ตามีก็หาดูเอาอันไหนเป็นบุญหูมีก็ฟังเอาว่าไหนได้ประโยชน์ อันไหนไม่ได้ประโยชน์ก็เลือกเอา อย่าทำให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่สร้างแต่ทุกข์โทษให้แก่ตนเอง หาประโยชน์ให้กับตนเองไม่ได้เลยอย่าเอาแต่ความสุขความสบายส่วนตนอย่างเดียว ก็ฝากไว้ ขอให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมทำให้พวกเราเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของจิตใจให้ดี กฎระเบียบมันเป็นของผู้ที่มีปัญญา ก็ขอฝากคำนี้เอาไว้ ให้กระตุ้นเตือนว่า อย่าให้ต้องมีกฎมีระเบียบเลยเนาะก็ขอฝากให้พวกเราท้ายสุดของการพูดคุยวันนี้ขอให้พวกเรานั้น เป็นผู้มีสติมีปัญญามีความสามารถในการรู้แจ้งเห็นธรรมธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วก็ขอให้พวกเรานั้นได้เข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยง่ายโดยไวเทอญ